สวอปช่องสำหรับคนเล่นการ์ด อยู่กับ deck profile อีกแล้วนะครับ วันนี้ นำเสนอเป็น Diabolos Violent Bruce นะครับ deck ของอานิกิ ลูกพี่ดันจิ นะฮะ ถ้าใครที่ดูอนิเมะ มาก็จะรู้จักเขาเป็นอย่างดี
เกมของยูยูนั่นเอง
คือเกย์ของยูยู มันเกย์กันแค่ช่วงแรกแค่นั้นนะครับ ช่วงหลังมันก็ไม่เกย์แล้ว สิบประมาณตอนที่สิบสี่ขึ้นไปอ่ะไม่เกย์แล้วอืมมันจะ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 เริ่มไปล่องไปลอยแล้วการ์ตูนการ์ดเว้ยมึงอย่าลืม การ์ตูนการ์ดช่วงแรกมันจะลืมว่าตัวเองเป็นการ์ตูนการ์ดแต่ว่า มันมันกลายเป็นการ์ตูนเกย์ไงช่วงแรก
อะไร หาแฟนคลับไว้
ช่วงหลังมันก็เลย เออเป็นการ์ตูนการ์ดนะครับไอ้เชี่ยตอนไอจีกับไอ้ใครมันก็ยังไม่ขนาดนี้ปะ
โอ้ไม่ขนาดนี้เลยแต่ว่าคนกินโทบานโทเมืองอ่ะมึงดูดิไอ้เหี้ยใครคุ้งไอจีใครคุ้งละไอจีเท่าไหร่ไอ้เหี้ยกูกูกูไม่ชิปกูยังแบบเออ
หรือมันขนาดนี้ปะ แต่ว่าแต่ว่า
เหี้ยอะไร
ลูกพี่กับยูยูนี่ น้อย เพราะว่าช่วงหลังอ่ะที่มันพอพอลูกพี่มันลาออกจากจากกลุ่มไปแล้วลาออกจากหัวหน้าไปแล้วอ่ะมันก็ไปตามทางของมันไงก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
เออแต่ว่าใครกับไอจีมัน
เออ
แยกกันแล้วก็ใครคุ้มถ้าเป็นนายจะทำอย่างนี้หรือเปล่านะ ใครก็ฉันจะต้องเก่งกว่านายให้ได้ไอจีไอ้เหี้ยเป็นควยอะไรกันเนี่ย
เออ ศัตรูมีอยู่คนเดียว นะโอเคนอกเรื่องไปเยอะแล้ว พูดถึงเอ่อ deck profile กันบ้าง ride line ครับก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ ride line ในเอ่อ ที ดี นะครับเกรดศูนย์ก็เริ่มหลังโยนหนึ่งแล้วก็สตีฟเกรดหนึ่งเนี่ยบอกว่าเมื่อ ride ลงช่อง Vanguard นะครับเอ่อนำการ์ดจาก soul หนึ่งใบ call ลง rear แล้วก็ soul charge หนึ่ง นะครับเกรดสองเกรดสองชื่ออะไรริชาร์ดอ่าริชาร์ดก็บอกว่าเอ่อเมื่อลง van ครับ นำ rear guard หนึ่งใบเข้า soul แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ skill main หลักของบูส ก็คือ เมื่อเริ่ม ride phase ของเราครับได้รับความสามารถ Final Rush จนจบ turn นะครับหรือถ้าเป็นชื่อไทยก็จะเป็นพลังบุกชั่วอึดใจนะครับมันเป็น keyword ใหม่ ของสายนี้เลยนะฮะแล้วก็อีกเทคหนึ่งบอกว่า auto ครับ Vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้าเกิดว่าคุณ Final Rush อยู่นะครับ soul blast ห้าใบ แล้วก็ stand rear guard แถวหน้าทั้งหมดนะครับก็คือลุก rear ขึ้นมาตีอีกรอบหนึ่งนั่นเองโดยการ soul blast ห้าแต่ว่าเงื่อนไขก็คือต้อง Final Rush ก่อนหรือก็คือ มันต้องวนเข้า turn ตัวเองอีกรอบหนึ่งก่อนครับอืมถึงจะ Final Rush ได้ ไปประมาณนี้ไปดูกันที่เกรดสามครับเกรดสามก็ใส่ boost สามใบครับ อืมก็รวมกับ ride line ก็เป็นสี่ใบ แล้วก็ใส่ตัวใหม่ ของ บี ที ศูนย์ หนึ่ง นะครับชื่ออะไรอะไม่รู้อะ <laughs> ไม่ได้ดูชื่อไทยมานะไม่เน้นจำชื่อด้วยเน้นจำแต่ skill เกรดสามใบนี้นะบอกว่า auto rear guard นะครับหนึ่งครั้งหนึ่ง turn เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้าเกิดว่า Final Rush อยู่นะครับนำ rear guard ใบอื่นเข้า soul จั่วหนึ่ง soul charge หนึ่งและ unit นี้ได้รับ power บวก หมื่น จนจบ turn นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ออกเอามาตีออก สองหมื่นสามพัน ได้ แรงมากๆนะครับ Final Rush อีก Persona Ride อีกนะก็จะเป็น สามสาม อืมตัวเก่งเลย นะครับแถมยังเติม soul ได้ด้วยการ นำ rear ใบอื่นยัด soul แล้วก็ soul charge ได้อีกอก็เติม soul ได้นะครับ แล้วก็เกรดสามอีกใบหนึ่งครับจาก ที ดี บอกว่า เมื่อ unit นี้ลงสู่สนามในช่อง rear guard นะครับ soul charge หนึ่ง จากนั้นนะครับถ้า Final Rush อยู่ counter blast หนึ่งครับ unit นี้ได้รับ power บวก หมื่นห้าพัน จริงๆสล็อตนี้จะไปใส่เป็นตัวไปใส่เป็นออเดอร์เกรดหนึ่งก็ได้นะออเดอร์เกรดหนึ่งที่บอกว่า soul charge สองใบอ่ะ ไปใส่ตัวนั้นก็ได้นะครับหรือ ที่ผมใส่เป็นตัวนี้มาเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีตัวตีเท่าไหร่ในช่วงแรกอ่ะตัวตีก็จะมีเกรดสามใบเนี่ยน้องถือล่มเนี่ยกับตัวมันเนี่ยแหละเกรดสามตัวนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเกรดสอง อืมที่จะเป็นตัวตีซึ่งมันก็จะวนๆอยู่ ประมาณนี้ก็เลยเอาใส่เน้นใส่ตัวตีก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ต่างกันอ่ะแถมเอ่อ boost เนี่ย มันเติม soul ง่ายนะครับ ในช่วงนี้เติมเติม soul ง่ายอย่างไอตัวเกรดสามตัวนี้ก็เติม soul ได้หรือเกรดสามจาก ที ดี ที่เป็นไอ โคลอสซัสตัวนี้ก็เติม soul ได้นะครับมีเกรดหนึ่งที่เมื่อ boost หรือโจมตี ก็ soul ยัด soul ได้อีกนะครับเพราะว่า soul มันเหลือๆอยู่แล้วแหละคิดว่าไม่น่าขาดหรอกหรือถ้าใครลองเอาไปเล่นแล้ว soul มันขาดก็เปลี่ยนโคลอสซัสใบนี้เป็น ออเดอร์เกรดหนึ่งก็ได้นะครับแล้วแต่ ต่อไปครับเกรดสองเกรดสองก็จะเป็นเอ่ออีเดนนะครับ Diabolos Boy อีเดน skill นะบอกว่า continue rear guard นะครับถ้าเกิดว่า Final Rush อยู่ unit นี้ได้รับ power บวก ห้าพัน ครับจากนั้นถ้าเกิดว่า unit นี้ stand จากความสามารถ นะครับคีย์บวกหนึ่งก็คือ boost อ่ะมันจะลุกเพื่อนได้ใช่ไหมครับ ก็ลุกขึ้นมาไอตัวเนี้ยมันจะบวกคีย์ด้วยอืม ก็จะตีกดดันเขาได้ช่วง late game ยิ่งแบบว่า Persona Ride อีกถ้าเปิดเจอ trigger อีกแล้วโยนให้มันอะไรเงี้ยก็แรงมากๆเลยนะครับกับอีกเทคนึงบอกว่าเมื่อ unit นี้โจมตี hit hit อะไรก็ได้นะ van rear counter blast หนึ่งครับเลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ retire ยิง rear เขาได้อีก นะครับแถม deck นี้เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ counter blast เท่าไหร่ในช่วงแรกก็จะมีแค่โคโลซัสกับตัวนี้แหละที่ใช้ counter blast นะครับนอกนั้นก็ไม่มีแล้วแล้วก็ เกรดสองครับอีกใบหนึ่งก็คือสล็อตว่าง ไม่รู้จะใส่อะไรดีก็ใส่ตัวนี้ไปก่อน นะครับ ก็คือเอ่อนะครับ auto เมื่อลงช่องช่องช่องป้องกันช่องการ์ด counter blast หนึ่ง shield บวกห้าพันจนจบการต่อสู้ก็ shield หมื่นนะ ไม่รู้ใส่ตัวอะไร หรือใครจะไปใส่ตัวเกรดสองของบารอนแมกเนตก็ได้นะ น้องหัวแดง แต่น้องหัวแดงบอกว่า เอ่อต้องตีฮิตนะครับ ถึงจะได้ soul charge จะไปเปลี่ยนเป็นใบนั้นก็ได้ หรือจะเปลี่ยนสองสล็อตนี้เป็นออเดอร์ก็ได้นะครับ อย่างที่บอกก็ออเดอร์จะเปลี่ยนกับโคลอซัสหรือจะเปลี่ยนกับไอตัวโบรดี้ก็ได้นะครับ ไปเกรดหนึ่ง เกรดหนึ่งเนี่ย เยอะหน่อยนะครับ มันแปลกๆหรือเปล่าวะ ทำไมเกรดหนึ่งใบนี้มันแปลกๆวะ ถ้าใครที่เห็นในรูปนะครับ เกรดหนึ่งใบนี้มันมีสัญลักษณ์ Persona Ride ซึ่งคิดว่าน่าจะผิด น่าจะน่าจะ น่าจะเป็นความผิดพลาดจากทางโรงงานนะครับ เดี๋ยว แปลกๆแล้วนะแต่ไม่มี Persona Ride นะ จริงๆมันเป็นเกรดหนึ่งนะครับเกรดหนึ่งใบนี้ก็เก่งเหมือนกันนะครับมันบอกว่าเมื่อ unit นี้ลงสู่ช่อง rear guard ครับ soul charge หนึ่งฟรีๆเลย แล้วก็อีก skill หนึ่งบอกว่า Active ครับหนึ่งครั้งหนึ่ง turn เอ่อ soul blast สาม อืมแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ ก็เอาไว้ใช้ในในกรณีที่ soul มันเหลือนะครับ ถ้า soul มันเหลือๆหน่อยอ่ะ แล้วมือไม่มือมือไม่มีอ่ะ ก็จั่วได้นะครับ ถอด soul ออกจั่วได้ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เกรดหนึ่งอีกใบหนึ่งตัวเกรดหนึ่งจาก ที ดี นะครับ มันบอกว่าเมื่อ unit นี้โจมตีหรือ boost นะครับ soul charge หนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดว่า Vanguard อ่ะชื่อ Diabolos Violent Boost อ่ะ soul charge เพิ่มอีกหนึ่งใบ นะครับ ก็เป็นตัว soul charge สองฟรีๆเลยนะ เมื่อมัน boost หรือมันตี มันไม่ต้องขอฮิตด้วยนะครับ แค่ boost หรือตีเท่านั้น ชาร์จเลยสองใบ ข้อเสียของมันคือเอ่อ มันบังคับครับ มันบังคับทำ คือไม่กดไม่ได้ เพราะว่า <laughs> มัน มันเป็น skill บังคับนะครับ เพราะงั้นต้องทำเวลาจะตีอย่างเงี้ยก็ดูดีๆหน่อยว่าแบบว่าบางทีแล้ว soul เอยบางทีแล้วกองมันจะหมดอย่างเงี้ย ชาร์จจากตัวเนี้ยเข้าไปอ่ะมันก็อาจจะทำให้รีดกอง หมดเร็วขึ้นไปอีกนะครับ ก็ใช้ระวังระวังหน่อย แล้วก็ เกรดหนึ่งอีกใบหนึ่งครับจาก ที ดี จาก บี ที ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ หยิบของจาก soul ครับ เดี๋ยวนะขออนุญาต ตัวนี้เอาไว้หยิบของจาก soul ครับ มังกรตัวนี้บอกว่า เมื่อ unit นี้ โจมตีหรือ boost นะครับ ถ้าเกิดว่า Final Rush อยู่ counter blast หนึ่งครับ เอ่อเอา rear guard ใบอื่นเข้า soul rear guard ใบอื่นนะ ไม่ใช่ตัวมันเองนะ เข้า soul นะครับ เลือกการ์ดจากใน soul หนึ่งใบ แล้วก็นำการ์ดใบนั้นขึ้นมือนะครับ เอาไว้หาในกรณีที่ตัวเล่นเรายัดเข้าไปอยู่ใน soul หมดแล้วนะครับ หรือเอาไว้หา Persona Ride นั่นเอง ก็คือถ้า Persona อยู่ใน soul อย่างเงี้ย ก็หยิบแวนขึ้นมานะครับ ก็ได้เหมือนกัน หรือถ้าเกิดว่า turn หน้าอะไรเงี้ยเราไม่มี พี จี เลยว่ะ ก็หยิบ พี จี ขึ้นมา ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันหยิบอะไรก็ได้ อืม แล้วก็เกรดหนึ่งอีกใบหนึ่งก็คือ พี จี ครับ พี จี ไม่ทิ้งมือของสีม่วงปกตินะครับใส่สี่ ต่อไปก็เกรดศูนย์ครับ ก็ใส่เป็นคีย์แปด front สามนะครับฮิวสี่ตรงนี้เนี่ย เอ่อด้วยความที่มันมีอีเดนเนาะ มันมีอีเดนที่บวกคีได้เนี่ย เอ่อคุณจะเล่นพี่เลนไปใส่คีแปดเลยก็ได้นะเอ้ยไปใส่ front แปดเลยก็ได้นะ เพราะว่า front มันก็มีเพิ่มมาให้แล้วนะครับ อีกสี่อีกอีกอีกแบบหนึ่งก็จะใส่ได้แปดใบละไปใส่ front แปดเลยก็ได้นะครับ แล้วให้ปาดแถวหน้าแรงๆเลย เพราะว่า boost เนี่ย มันมันมันเล่นกับแถวหน้าใช่ปะมันลุก rear ขึ้นมาตีอีกรอบนึงได้ ใส่ front แม่งเลยครับ แล้วบวกกับว่าถ้าเกิดว่าโชคดีหน่อยเปิดได้ over อย่างเงี้ย ก็จะ บวกคี เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าออเดอร์เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ออเดอร์ over เนี่ย มันบอกว่านะครับ เมื่อได้เช็คเจอแถวหน้าครับ เอ้ยไม่ใช่แถวหน้า Vanguard ครับ Vanguard ทั้งหมดนะ ก็คือ unit ที่อยู่ในช่อง Vanguard นั่นแหละ ได้รับ power บวก หมื่น แล้วก็บวกหนึ่งคีครับ จนจบ fight ก็คือจนจบการต่อสู้ จนจบจนจบเกมนั่นแหละ ว่าง่ายๆอ่ะ fight ก็คือจนจบเกมนั่นแหละนะครับ Vanguard คุณจะยืน สองหมื่นสามพัน สองคีตลอดเกม นะครับ ถ้าเกิดได้เจอนะอืมแต่ถ้า damage check เจออย่างเงี้ยมันก็ไม่มีผลอะไร นะครับ นั่นแหละก็ไปปรับกันได้ ไปใส่เป็น front แปดเลยก็ได้ หรือจะใส่ front หก คีหกก็ได้แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ไปหา ratio กันเอาเองเลย ก็ ประมาณนี้ นะครับสำหรับ deck Diabolos Violent Boost นะครับ ก็เน้น rear rear มันจะเก่ง มากๆนะครับ แล้ว van ก็มีหน้าที่ลุก rear ขึ้นมาตีอีกรอบหนึ่ง นะครับ วิธีการเล่นก็ง่ายมากเลยครับ เอ่อสาม turn แรกไม่มีอะไรเลย turn หนึ่ง ride ride เป็นสตีฟไม่มีอะไร ride เป็น ride เป็นริชาร์ดก็ไม่มีอะไร ride เป็นบูส turn แรกมาก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ต้องรอเข้า turn เราอีกรอบหนึ่งก่อน พอเข้า turn เราอีกรอบนึงเนี้ย พยายาม persona ride ให้ได้ หา persona ขึ้นมือ แล้วพอเข้า turn เรา ประมาณ turn turn ห้า turn หกอะ แล้วเราก็ละ persona ride พอเรา persona ride เนี่ยมันจะแรงนะครับมากๆ มันสามารถปิดเกมเขาได้ใน turn persona ride นั้นเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราลงโคลซัสใช่ปะ ลงไป counter blast หนึ่งบวกหมื่นห้า ไอตัว อีเดนอีกลงไปบวกห้าพันอยู่แล้ว เพราะว่า Final Rush นะครับ แล้วก็ตีตีตีเอ่อถ้าเกิดว่าใส่เป็น front front แปดอย่างเงี้ย โอ้ front มาทีแถวหน้าก็บวกไปหมื่นหนึ่งเออเพราะงั้นก็ จะเล่นอย่างนั้นก็ได้ มันจะเล่นวนประมาณนี้ ก็คือมีแถวหน้าสองตัวใช่ปะแล้วก็ rear แถวหลังอะไรก็ได้นะครับ แถวหลังจะเป็นเอ่อ ถ้าเกิดว่าหาของไม่เจอนะครับ ของโดนของเล่นพวกเกรดสามพวก Persona Ride อย่างเงี้ยถูกยัดเข้าไปใน soul หมดแล้วอ่ะ ก็ใช้ไอ้มังกรตัวนี้นะครับ เกรดหนึ่ง หยิบขึ้นมาได้นะครับ หรือถ้าเกิด soul ขาดเงี้ยก็ใช้ไอ้ตัวเกรดหนึ่งจาก ที ดี boost แล้วก็ยัด soul ได้อีก นะครับเพราะงั้นผมคิดว่า soul มันไม่น่าขาดนะ อืมเพราะว่าถ้าเอาเอาถ้านับตาม life line อ่ะถ้านับตาม life line เราได้แล้วแน่ๆห้าใบ นะครับ soul อ่ะห้าใบมีเกรดสามที่เมื่อลงมาไอ้ที่ที่ตีแล้วก็ยัด soul ได้อีกแล้วก็เกรดสามโคลซัสที่เมื่อลงมาแล้วก็ยัด soul ได้อีก นะครับหรือเกรดหนึ่งที่ boost หรือตียัด soul ได้อีกนะครับเนี่ยไอเชียสตาร์ลอดเนี่ย ลงมาแล้วแม่งก็ยัด soul ได้นะครับเพราะงั้นคิดว่า soul ไม่น่าขาดหรือถ้า soul ขาดจริงๆอ่ะ ก็นั่นแหละครับให้ไปเปลี่ยนเกรดสองก็ได้ โบดี้เนี่ย หรือไม่ก็ไปเปลี่ยนโคลซัสออกสักใบหนึ่งนะโบดี้ออกสองใบแล้วใส่เป็นออเดอร์เกรดหนึ่ง ที่ ไล่โง่ๆเลย soul charge สองใบนะครับ ใส่ไว้นั้นก็ได้ถ้าเกิด soul มันขาดนะอืมแต่ก็คิดว่าไม่น่าขาดหรอก คิดว่าน่าจะเหลือ มากพอที่จะคือคิดว่ามันน่าจะวนเป็น cycle พอดีอะ turn turn persona ride อีกรอบหนึ่งใช่ปะเราก็ตีแล้วเราก็ soul blast ห้าใบแล้วพอวนเข้า turn เราอีกรอบหนึ่งเงี้ย เวลามันตีอ่ะตัวเกรดหนึ่งมันก็ soul charge ไงแล้วบวกกับว่าเกรดสองเกรดสามเราก็ยัด soul ได้อะ เราก็เติม soul ได้นะครับก็ลงลงลงแล้วก็เติม soul แค่มีเกรดสองเอ๊ะแค่มีเกรดหนึ่งตัว ที ดี เนี่ยผมคิดว่า soul ก็ไม่น่าขาดแล้วนะ อย่างน้อยๆอ่ะ อืมนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าเกิดว่า soul ขาดก็ลอง ไปปรับกันเอา นะฮะแต่ว่าสำหรับ deck นี้ก็ประมาณนี้ นะครับ ใครไม่ถูกใจตรงไหนก็ไปปรับกันเองเลยนะฮะประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรละ นะครับสวัสดีครับ